อยากเปิดร้านสมูทตี้ แต่กังวลเรื่องผลไม้เน่าเสีย รสชาติไม่คงที่ หรือขั้นตอนที่ยุ่งยากไหมคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะภัทริน Ready Smoothie เพียงแค่ฉีกซอง เท ปั่นก็ได้สมูทตี้แก้วสวยๆ พร้อมขายทันที ตอนนี้ที่คาเฟ่และร้านอาหารนิยมใช้กันมาก เพราะทำง่ายสุดๆ ต้นทุนเฉลี่ยต่อซอง เพียง 28-31 บาทเท่านั้นเอง แต่สามารถขายได้ตั้งแต่แก้วละ 45-85 บาทขึ้นไป กำไรเห็นเห็นเท่าตัวเลย ที่สำคัญไม่ต้องกังวลเรื่องผลไม้เน่าเสีย เพราะสินค้าของเราเป็นผลไม้แท้100%ผ่านการพาสเจอร์ไรส์เก็บได้นานถึง 9 เดือน โดยไม่ต้องแช่เย็นหรือแช่แข็งเลย ช่วยคุมสต็อกง่าย ต้นทุนคงที่ train พนักงานก็ง่าย แล้วมาเป็นซองสำเร็จรูปพร้อมใช้ เขามีให้เลือกถึง 5 รสชาติขายดี ทั้งมะพร้าวน้ำหอม ส้ม สตรอเบอรี่เสาวรส และมะม่วงน้ำดอกไม้ รสชาติอร่อยเหมือนปอกสดๆ แต่สะดวกกว่าเยอะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของคาเฟ่หรือร้านอาหาร และกำลังมองหาเมนูเครื่องดื่มที่ทั้งง่ายและทั้งกำไรดี ต้องไม่พลาดภัทริน Ready Smoothies ค่ะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ สนใจติดต่อบริษัทภัทรินฟู้ดได้เลยนะคะ